ชายชราในวัย 83 กลับมายืนที่หัวกระไดบ้านของตัวเองอีกครั้งแกยืนถอนหายใจเฮือก กลับมาแก่อีกแล้วกูถ้าไม่ติดว่าอยากกลับมาอุ้มเหลนจะหาเมียอยู่ฝั่งโน้นสักคนเลยเฮ้อ หมดสภาพเลยกูที่นี่ เจ้าโดเจ้าต๊อกไปไหนกันหมดว่ามารับข้าที เจ้าโดเจ้าต๊อกปรากฏตัวขึ้นข้างๆมีอะไรตาเจ้าโดถามอันนี้เองสองคนเอาหม้อใบนี้ไปถ่วงน้ำไกลๆเลยนะเอาที่มันลึกสุดใจไปเลยนะ ตาหรั่งสั่งไอ้โดไอ้ต๊อก มันแบมือยื่นออกมาพร้อมกันขอค่ารถด้วยตา ค่ารถอะไรวะตาหรั่งถาม แม่ลึกสุดใจตังมาจ่ายด้วยเดี๋ยวหนูสองคนเอาไปทิ้งที่กลางทะเลอันดามันเลยตา เจ้าโดตอบเจ้าต๊อกก็พยักหน้าเห็นด้วย นี่มึงสองตัวไม่ต้องเลยหาเรื่องนี้เที่ยวกันอีกแล้ว เอาแค่คูคลองหน้าวัดพอตาหรั่งรู้ทันรีบกำชับมัน แหมเดี๋ยวคนหาปลาก็ไปทอดแหขึ้นมาอีกตาก็เหนื่อยอีกแหละ โดอธิบายให้ฟัง ใครมันจะไปทอดแหหาปลาหน้าวัดกันวะมันเขตอภัยทานมันอ่านป้ายอ่านหนังสือกันไม่ออกหรือไงฮะไอ้คนหาสมัยนี้นี่ตาหรั่งบ่น ก็มัวแต่อยู่รับใช้ตาทุกวันหนูสองคนจะได้ไปเรียนหนังสือตอนไหนล่ะโดตอบต๊อกพยักหน้าเห็นด้วยฮะ นี่มึงสองคนเหรอเนี่ย ไปทอดแหเอาขึ้นมาตาหรั่งเริ่มจับได้ ก็มันติดขึ้นมาเองนี่หนูเลยวางตั้งเอาไว้ว่าว่างๆจะไปทิ้งทะเลไกลๆอย่างไงตา ก่อนที่ไอ้สองตัวจะโดนเคกกะโหลกจากมะเงกตาหรั่งก็มีเสียงใสๆร้องทักออกมาจากในเรือนคุณตากลับมาแล้วเหรอคะคิดถึงจังเลยไปตั้งหลายเดือนหลานสะใภ้คนสวยออกมาทักทายทำให้เห็นว่าตัวเธอได้เปลี่ยนไปแล้วดูมีน้ำมีนวลมีอ้วนพุงยื่นสุดงามตาเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยทำไมมันอ้วนอย่างนั้นล่ะลูกไปกินอะไรมาขนาดนั้นตาหรั่งยืนดูงงๆ <laughs> ถามได้ไปกินอะไรมาเจ้าโดเจ้าต๊อกพากันหัวเราะระรื่น ตั้งท้องนะคะคุณตากับพี่เหน่งน่ะหลายเดือนแล้ว ให้มันได้อย่างนี้สิว่าไอ้ควาย นึกว่ามันจะไม่มีน้ำยาตาหรั่งชายชราหัวเราะชอบใจที่แกจะได้อุ้มเหลนตัวน้อยๆสักที ช่างสมใจนึกแกนักในคราวนี้มันช่างเป็นบทจบที่สมบูรณ์แบบ และสวยงามยิ่งนัก โอวาท ตารางมีข่าวไม่สู้ดีจะบอกโดเอ่ยเรียกขึ้นมากลางคัน หนูก็ไอ้พี่ต๊อกทำหม้อแตกไปแล้วเมื่อกี้ เจ้าโดสารภาพทำหน้าสำนึกผิดเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โดข้าตรงไหนวะข้ายังไม่ได้แตะหม้อนั่นเลย ต๊อกโวยอ่ะก็ข้าส่งให้เองแล้วไม่ยอมรับมันก็หล่นนะสิ โดอ้างเหตุผลตามความเป็นจริง กูอยากจะบ้าขอตัวเป็นลมแป๊บตารังสุดลงนั่งยองๆเอามือกุมศีรษะ เอ็งสองคนไปเรียกไปตามยายเหน่งมาสิ ตาหรั่งเอ่ยรำพึง ได้จะตาไปกันตัก จะโดจะตอกรีบรับคำสั่ง แก้ตัวในสิ่งที่มันได้ทำผิดพลาดไปเมื่อตะกี้แบบตั้งใจ เหน่งเว้ยตาหรั่งใกล้สิ้นใจแล้วเว้ยมาเก็บศพแกนาย โดตะโกนเรียกเจ้าเหน่งจากภายในเรือน เอ็งสองคนทำไปเพื่ออะไร ตาหลังเอ่ยถามขึ้นมาในขณะที่แกยังก้มหน้าอยู่ <laughs> รู้ตัวแล้วสินะตาหลังเจ้าโดหัวเราะออกมาพร้อมกับเจ้าต๊อกพลางพูดออกมาแบบแปลกๆแบบที่แกตาหลังไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากปากของมันทั้งคู่ เมื่อไม้ใหญ่ใกล้ล้มเมื่อลมเปลี่ยนทิศสรรพสัตว์ทุกชีวิตก็มีสิทธิ์ที่จะโบยบินทิ้งรวงรัง เจ้าโดเอ่ยสารภาพ เจ้าต๊อกก็ยังหัวเราะไม่หยุดทำเอาเจ้าโดเริ่มไม่พอใจนี่มึงจะหัวเราะไปยัน EP หน้าเลยไงเนี่ยไอ้บ้าต๊อกหยุดหัวเราะได้แล้วมันเปลืองหน้ากระดาษเว้ย โดหันไปดูเจ้าต๊อก ทำเอามันหยุดหัวเราะจนได้ พี่เน่งไม่อยู่แล้วจะตานากินลงท้องไปแล้วท้องอืดเนี่ยสงสัยกลายหมดอายุย่อยยากจังเลยสารภาพเสียงอ่อยเจ็บมากใช่ไหมตะหลังจอมขมังเวทไงล่ะที่โดนคนใกล้ชิดหักหลังหมดเลย <laughs> มันช่างสาสมที่แกทรมานข้ามานานนมในหม้อดินใบนั้นร่างงูขนาดใหญ่ปรากฏกายขึ้นมาเยาะเย้ยตาหลัง ผีมันก็คือผีแกมาสะกดวิญญาณเอาไว้รับใช้ตัณหาของแกมากมายแกคิดว่ามันจะชอบกันไหมแหมอยากอุ้มเหลนไอ้แกเอ้ย บรรพบุรุษแกสร้างโลกเสมือนจริงนี้ขึ้นมาเพื่อเก็บสิ่งชั่วร้ายเอาไว้ไม่ให้หลุดรอดออกไปฆ่ากินคน มีเพียงข้าตนเดียวพญางูผีที่สามารถทำได้แกก็มาจับข้าขังเอาไว้ในหม้อดินห่วยๆของแก ทำไมแกไม่คิดมั่งว่ามันยุคสมัยไหนแล้ว ทำไมแกไม่ใช้หม้อสเตนเลสแบบชาวบ้านเขานิยมกันมันจะทนทานไม่แตกง่าย <laughs> เจ้างูผีหัวเราะร่า พร้อมคำแนะนำที่ดีกว่าออกไปเจ้าต๊อกหัวเราะออกมาอีกครั้งและไม่มีทีท่าว่าจะหยุดจนเจ้าโดหันไปเอามือปิดปากมันไว้ ส่วนอาจารย์หลังน้ำตาเริ่มไหลพรากแกตะโกนออกมาสุดเสียงไม่ไม่นะข้าไม่เชื่อ นั่นไงข้าบอกแล้วว่าแกนอนหลับแกยังไม่ตายต๊อกบ่นกับเจ้าโด ว่าแย่เลยผิดหวังซ้ำซากโดบ่นเสียดายออกมา ตาหลังสะดุ้งตื่นลุกขึ้นมานั่งหน้าตาเหลือหรา โล่งใจที่มันเป็นแค่ความฝัน พวกเองสองตัวนี่เล่นซะข้าเก็บไปฝันเลย และไอ้งูผีล่ะเองเอาไปไว้ไหนตาหลังถามด้วยความเป็นห่วงกลัวมันจะเหมือนในฝันเมื่อกี้ของแก เอาไปฝังดินให้ลึกสุดใจทำแบบที่ตาสั่งซ้อนด้วยหม้อสเตนเลสใส่ตู้เซฟเหล็กโยนลูกกุญแจทิ้งและหย่อนลงไปในบ่อน้ำบาดาลลึกกว่า10 เมตรเอารถแมคโครขุดดินฝังกลบไปหนูขอค่าจ้างรถแมคโครขุดดินด้วยตาโดแบมือขอเงิน ฮะเท่าไหร่วะตารังถาม หันไปหยิบย่ามหาเศษเงินไม่กี่พันก็ยังดีกว่าที่แกฝันร้ายเมื่อกี้มันเทียบกันไม่ได้เลยตาลังคิดภายในใจ 200,000 บาท โดตอบทำเอาตาหลังสะดุดหัวทิ่มทันทีไอ้เต้ามันบอกโง่ๆอย่างหนูน่าจะขับไม่เป็นหนูเลยขึ้นไปขับมันดูรถมันพุ่งลงคลองไปยังงมหาไม่เจอเลยตา ดีนะหนูกระโดดลงมาทันโชคดีมากโดตอบทำเอาตาหลังนั่งน้ำตาไหลพาก ไอ้พวกเวรนี่ก่อนที่ตาหลังจะโมโหจนความดันขึ้นเบาหวานลงตับ เสียงตะโกนออกมาจากภายในห้อง คุณตาขาคุณตาขาช่วยด้วย หนูนาวิ่งมาเกาะแขนตาหลังที่นั่งมองอยู่ไหนใครทำอะไรหนูบอกตามาความสนใจของตาหลังหันไปที่นาทันที
พี่เหน่งค่ะพี่เหน่งมันจะปล้ำหนูมันบอก search ดู Google เพจหมอหมาแพนดี้ ว่าต้องปล้ำเมียวันละ 3-4 ครั้งจะได้ลูกฝาแฝดค่ะคุณตาพี่เหน่งมันบ้าไปแล้วไม่เอาหรอก เดี๋ยวสะเทือนลูกในท้อง
ฟ้องตาหลังพางเอามือจับลูบท้องตัวเองเบาๆกูจะบ้าแต่ละตัวนี่พวกเองว่างกันมากใช่ไหมวันๆหาแต่เรื่องปวดหัวมาให้ข้าตาหลังด่าไอ้พวกหลานชายตัวแสบทั้งสามของแกแค่วันนี้เท่านั้นแหละโยม พรุ่งนี้ก็ไม่ว่างแล้ว ปรากฏพระรูปหนึ่งเดินช้าๆขึ้นเรือนมาแกคือหลวงพ่อเทพพระในตำนานที่เคยปราบผีแม่ไม้จนโด่งดังมาแล้วทุกคนที่นั่งกันอยู่ตรงนั้นพากันหันไปมองเป็นสายตาเดียวกัน นมัสการครับหลวงพ่อมีอะไรให้ผมรับใช้ขอรับพระหลังเอ่ยพร้อมยกมือขึ้นพนมไหว้แนบอก หลวงพ่อที่มีญาณแก่กล้าค่อยๆย่อนตัวลงมาหันมองขวาดหลีสายตาไปโดยรอบทำให้ตาหลังรู้ได้ทันทีว่าท่านช่างศักดิ์สิทธิ์มีสายตาที่มองเห็นสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็นเป็นแน่อริยสงฆ์รูปนี้ ท่านช่างไม่ธรรมดาเลย นี่อยู่คนเดียวหรือโยม แลดูวังเวงแปลกๆนะบ้านโยมนะหลวงพ่อเอ่ยทำเอาตาหลังหัวขมำไปทันที <laughs> มองไม่เห็นพวกเราจะโดเจ้าต๊อกพากันหัวร่องอหายหนูนานั่งมองตาปิบๆลำน้ำสายใหญ่ในถิ่นที่อาตมาจำวัดอยู่ปรากฏงูขนาดใหญ่ออกมาอาละวาดไล่กัดกินผู้คนหลวงพ่อเริ่มเล่าเหตุที่ทำให้ท่านต้องเดินทางมาแสนไกลเพื่อมาตามอาจารย์หลังในครั้งนี้ งูอีกแล้วเหรอครับท่าน ตาหรั่งบ่นรำพึงเจ้าโดเจ้าต๊อกหัวเราะกันคิกคักหน้ารื่น หลวงพ่อหันควับตามเสียง จิ้งจกเยอะนะบ้านโยมหรั่งนี่ หลวงพ่อเอ่ยทำเอาไอ้สองตัวล้มลงกลิ้งกับพื้นบ้านขำกันจนน้ำตาเล็ดแทบร้องขอชีวิตหลวงพ่อขยับเล่าต่อ ชาวบ้านพากันขนานนามว่าเจ้าแม่นาคีเรื่องมันจะไม่เกิดถ้าไม่มีคณะนักศึกษาและอาจารย์จากเมืองหลวงเดินทางมา นักศึกษาได้มาพบรักกับสาวน้อยแสนงามนามว่าคำแก้วผู้น่าสงสารเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อ นักศึกษาหนุ่มคนนั้นชื่อทศพลใช่ไหมครับ อาจารย์หรั่งเอ่ยถาม ใช่สิโยมรู้ได้ยังไงเนี่ย หลวงพ่อสงสัยเจ้าโดได้ยินถึงกับหัวเราะปานจะขาดใจ <laughs> กูจะขาดใจตายนี่มีเรื่องเจ้าแม่นาคีด้วยโดมันคว้ามือไปจับตัวเจ้าต๊อกที่หัวเราะกันจนกลิ้งไปแทบจะตกเรือนกันอยู่แล้ว แต่ที่กระผมได้ยินมาเรื่องนั้นมันจบไปนานแล้วนะครับหลวงพ่อตาหรั่งเอ่ยมันจะจบได้อย่างไงล่ะโยมตอนที่อาตมาออกเดินธุดงค์มามันเพิ่งเริ่มต้นเลยนะเรื่องเนี้ย หลวงพ่อเทพยืนยัน นี่มันปี59ใช่ไหมโยมหรั่ง หลวงพ่อเอ่ยถาม ปี63นะครับหลวงพ่อมาติดกล้องไปนานแล้วครับหลวงพ่อ ตาหรั่งเฉลยอุ้ย อาตมาเดินหลงทางไป4 ปีหลวงพ่อบ่นเสียดายเจ้าโดคว้าตัวเจ้าต๊อกไม่ทันมันหัวร่อจนกลิ้งตกเรือนไปแล้ว เสียงอะไรนะ่ะหลวงพ่อหันไปมองตามเสียงอ๋อไม่มีอะไรหรอกครับหลวงพ่อหมาแมวแถวนี้มันคงไล่กัดกันไม่มีอะไรหรอกครับตาหรั่งตอบ งูผีตัวสุดท้ายที่ว่าน่ากลัวที่สุดผมได้ฝังมันไปแล้ว ใส่ไว้ในตู้เซฟปิดตายโยนลูกกุญแจทิ้งต่างหากครับหลวงพ่อสบายใจได้ตาหรั่งหัวเราะออกมาแบบสุขใจ นี่ดอกนี้ใช่ไหมโยมหลังตอนเดินออกมาอาตมาเก็บได้ ไม่รู้ใครมันทำหล่นไว้ตรงทางเข้าบ้านโยม หลวงพ่อเทพชูลูกกุญแจตู้เซฟขึ้นส่งคืนให้ตาหรั่ง ไอเวรสองตัวนี่ ไปโยนทิ้งไว้ช่วยจริงๆเลยตาหรั่งตะโกนด่าออกไปอ๋อหลวงพ่อเก็บมาจากตรงนั้นหลวงพ่อชี้มือไปหน้าบ้านอ๋อไม่มีอะไรครับผมด่าตัวเองน่ะไม่น่าไปทำหล่นทิ้งไว้เลยตาหรั่งเอ่ยแก้ตัว